อยู่ชลบุรีก็ฟังชลบุรีมาแบบเยอะแล้วแบบเชียร์เท่จัดอะไรเงี้ยพี่
ฮิปฮอปเลย
ใช่ใช่เพลงที่ชอบพี่ใช่ ตอนอายุสิบสามก็คือช่วงหนึ่งแรปเปอร์แรกๆช่วงนั้นอยู่เมืองทองเอ้ยไม่ได้แคปนะพี่แต่ว่ามีแบบมีคนรู้เพราะว่ามีคนขายด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือเริ่มขายเริ่มเข้าแบบ อะไรที่มันแย่ๆอย่างเงี้ยพี่ตั้งแต่อายุสิบสาม มึงแม่งเหมือนจอยที่แบบ พอกูดูดเสร็จกูก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยพี่กูไม่ได้แบบไม่ได้เก็บไว้แบบ สะสมอะไรอย่างเงี้ยใช่
คนรอบตัวที่มันแย่
ใช่พี่ประมาณนั้นเลยอะไรที่แม่งเหี้ยผมก็ ทิ้งไปไม่สนใจแล้วก็แบบเชิญพวกแม่งตัดสินผมเลยอยากตัดสินผมแบบไหนก็เอาเลยคิดว่าผมเป็นคนไงก็จัดการเลยตามนั้นใช่พี่
ๆอืม
เมื่อปีที่แล้วสองปีที่แล้วเคยอยู่ห่างแถวที่แบบว่ามองขึ้นไป ดูคอนเสิร์ตใช่แล้วอันนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วมองลงมา เป็นอะไรที่โคตรประทับใจพี่ใช่แต่พี่ก๊อฟโคตรดีพี่ก๊อฟแบบ ให้โอกาสมาเสมอเลยพี่ แบบว่าคนคนที่แม่งไม่รู้จักหรือใครไม่รู้ก็มาด่าแม่งยังไม่เท่าไหร่ยังแบบไม่เจ็บเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่คนที่เขาเคยชอบเราแล้วก็กลายเป็นเกลียดเราอย่างเงี้ย อันเนี้ยแม่งใช่พี่แม่งเจ็บใจจัด ทุกอย่างต้องใช้เวลาพี่ ผมก็ไม่ได้คิดหรอกไม่มีใครคิดหรอกว่า <laughs> ตัวเองจะมาถึงขนาดไหนแล้วตัวเองจะไปได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยแค่ตั้งใจแล้วก็ อย่าหยุดหาความรู้พี่